วันนี้เวลา 13:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 10 คน ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 1,620 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่าศิลปะวัฒนธรรมเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์เกียรติภูมิและความเจริญเป็นอารยะที่บรรพบุรุษได้สร้างสมมาให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบทอดให้ดำรงอยู่ต่อไปผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆและมีความเข้าใจท่องแท้ในศิลปะวัฒนธรรม จึงควรจะได้ภาคภูมิใจในความรู้ความเชี่ยวชาญของตนแล้วถือเป็นหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติโดยตั้งใจสร้างสรรค์งานศิลปะและปฏิบัติงานศิลปะวัฒนธรรมอย่างเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถด้วยความอุตสาหะวิริยะพร้อมกันนั้นทุกคนต้องประพฤติตนแบบผู้มีวัฒนธรรม คือปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงามและร่วมกันสร้างเสริมความสุขความเจริญให้แก่สังคมส่วนรวมด้วยถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะสามารถธำรงรักษาและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของเราให้ยิ่งเจริญวัฒนาเป็นสมบัติอันล้ำค่าอยู่คู่ชาติและประชาชนชาวไทยสืบไป
รักษาและพัฒนาศิลปวัฒนธรรมของเรา